ศาลสั่งยึดทรัพย์พระเอกเติ้ล ธนพล เผยภาพประกาศ เผยประกาศศาลจังหวัดธัญบุรีมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ของพระเอกเติ้ล ธนพลทั้งบ้านและโฉนดที่ดินที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยตอนนี้ต้องรอคำยืนยันจากเติ้ล ธนพลหลังจากมีภาพประกาศที่ออกมาว่าจริงหรือเท็จเพียงใดล่าสุดมีรายงานว่าศาลจังหวัดธัญบุรีได้มีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ของเจ้าตัวซึ่งเป็นโฉนดที่ดินรวมถึงสิ่งปลูกสร้างในตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราโดยที่พนักงานบังคับคดีได้มีการประกาศเรื่องการยึดทรัพย์ดังกล่าวออกมาเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าที่มาของการยึดทรัพย์ในครั้งนี้ก็เนื่องจากก่อนหน้านั้นทางด้านของนักแสดงหนุ่มเองได้มีการนำเอาโฉนดที่ดินดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการค้ำประกันเพื่อขอกู้เงินจากธนาคารออมสินรวมเป็นจำนวนเงิน 4,680,000 บาทตั้งแต่ปี 2558 อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเติ้ลกลับไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญาเงื่อนไขการกู้กระทั่งมีหนังสือทวงถามออกมาในเดือนมีนาคม 2563 โดยพบว่าในตอนนั้นเจ้าตัวมียอดหนี้รวมประมาณ 4,200,000 กว่าบาทก่อนจะนำมาซึ่งการประกาศยึดทรัพย์ดังกล่าวขณะที่ไปตรวจสอบอินสตาแกรมของหนุ่มเติ้ล ธนพลไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆผ่านทางโลกโซเชียลโดยโพสต์ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เมษายนและมีการโพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด